เหมือนใบไม้เลยค่ะคุณผู้ชม น้องน่ารัก สวัสดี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 ค่ะคุณผู้ช
ครับ
ม และตอนนี้นะคะเราก็ยังคงอยู่กันที่สถานีวิจัย Lam Takong นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับจากครั้งที่แล้วนะครับผมที่เราไปชมโดมเฉลิมพระเกียรติโดมที่1กันใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็ได้บอกไปว่าครั้งนี้เราจะมาชมนี่เลยครับในส่วนของแมลงเขตร้อนครับผมแล้วก็เป็น
ใช่ค่ะ
พันไม้ใช้สอยครับผม
โอ้โห จะตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจขนาดไหนนะคะ
และ
เราไปกันเลยค่ะ
ใช่ครับผมแต่ว่าเราไม่ได้มา2คนอีกแล้วใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ค่ะ วันนี้นะคะ เราต้องไปตามหาพี่วิทยากรนะคะ ที่พี่เขาเนี่ยจะมานำชมแล้วก็บรรยายนะคะ ในส่วนของแมลงให้เราฟังนั่นเองค่ะคุณผู้ชม
ใช่ครับผมว่าแต่เขารออยู่เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ด้านในเลยค่ะชายพี่
ด้านในใช่ไหมครับผมงั้นเราไปกันเลยครับผม
ไปค่ะ
เดี๋ยวต้องไปหาวิทยากร
แมลงจะนั้นจะนี้มีเยอะมากมายมันจะไปกันคล้ายคล้ายกันทุกตัว้
มีเยอะมากมา ย โอ คล้ายกันเลย
เฮ้ย
เอ๊แล้วเราต้องไปหาวิทยากรใช่ไหมพี่ไอครับใช่พี่คนนี้หรือเปล่า
โอ้ยไม่ใช่ถ้าพี่วิทยากรจริงอ่ะต้องอยู่ในห้องที่มีแมลงล้อมรอบตัวไงใช่พี่ก็ไม่รู้เรื่องเลย
อ๋อ เหรอครับผมงั้น
อ๋อ
สรุปใช่พี่วิทยากรไหมอะครับ
ไม่ใช่นะน่าจะไม่ใช่นะคะใช่พี่
ไม่ใช่เหรอ
น่ารักจังเลย
อ๋อ สวัสดีค่ะ มาติดต่อเลยคะ
อ๋อพอดีมาหาวิทยากรนะครับผม
มาหาพี่วิทยากรค่ะ
อ๋อ พี่นี่แหละค่ะพี่วิทยากร
อ่ะ
อ้าวสวัสดีค่ะ
เอ้าเหรอครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้พี่วิทยากรแนะนำตัวกับท่านผู้ชมสักนิดนึงค่ะ
ก็สวัสดีนะคะ ก็ชื่อนางสาวภวินีเกตนนท์นะคะ หรือว่าจะเรียกว่าพี่ไม้โทก็ได้ค่ะ
พี่ไม้โทใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พี่ไม้โทค่ะ
งั้นขออนุญาตเรียกเป็นชื่อเล่นแล้วกันครับพี่ไม้โทนะครับผม
ค่ะ
ได้ค่ะ
พี่ไม้โทครับผมพี่ไม้โทอยู่ที่นี่ทำอะไรบ้างครับเนี่ย
อ๋อ ภายในอาคารเนี้ยค่ะ ก็จะเป็นอาคารที่เปิดให้ทุกคนเลยค่ะ เข้ามาศึกษาเกี่ยวกับแมลง แล้วก็งานอีกอย่างหนึ่งที่เป็นงานหลักของเราก็คือจะเป็นงานในส่วนของ part การวิจัยต่างๆ ที่เกี่ยวกับทางด้านการเกษตรค่ะ ถ้าเป็นแมลงในส่วนอาคารนี้ค่ะ เราจะเน้นไปกลุ่มของแมลงในโซนเขตร้อนชื้น ซึ่งมันจะเป็นแถบภูมิอากาศในพื้นที่บ้านเราในประเทศไทย
โอ้โห
ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะแมลงในเขตร้อนชื้นนั่นเองค่ะจะตัวใหญ่ขนาดไหนใหญ่เท่าชายพีหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
โอเคครับเรา
ค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
พร้อมแล้ว
ได้ค่ะเชิญค่ะ
ครับผมนะครับ
ตัวของเจ้าแห่งการพรางตัวอีกหนึ่งชนิดนะคะเดี๋ยวเราก็จะให้ท่าน พิธีกรทั้งสองท่านนะคะได้ลองหาตัวดูนะคะว่าจะหาตัวเจอไหม
โอ้ คุณผู้ชมลองทายกันดูสิคะว่าอายหรือว่าชายพีจะหาเจอก่อนกันค่ะคุณผู้ชม
ครับผมไปเลย
เฮ้ย หาไม่เจอหาไม่เจอเลยอ่ะชายพ
นั่นสิคีรับ
ให้พี่ไม่โทรเฉลยเลยดีไหมคะ
อ๋อ นั่นสิเรายอมแพ้แล้ว
ถ้าหาอย่างเงี้ยหาทั้งวันก็ไม่เจอ
นั่นสิครับ โอ้
เจอไหมคะไม่เจอ
ไม่เจอ ค่ะ
ไม่เจอใช่ไหมคะ ต่อไปเราจะเฉลยแล้วนะคะว่าแมลงอยู่ตรงไหนกันนะคะ
อยู่ตรงไหนอะคะ
ตรงไหนครับเนี่ย
อันนี้คือ เจ้าแห่งการพรางตัวอีกหนึ่งชนิดค่ะ
เฮ้ย
เอ้ยเหมือนใบไม้เปียบเลย
ค่ะ
เขียว โอ้ย
ตัวนี้เราจะเรียกว่าตั๊กแตนใบไม้ค่ะ
ตั๊กแตนใบไม้
ตัวนี้สามารถจับออกมาได้
โอ้ยขอจับบ้างได้ไหมคะ
ค่ะ
โอ้น่ารักมากเลยนะครับเนี่ย
โอ้ ย เหมือนใบไม้เลยค่ะคุณผู้ชมน้องน่ารักไหมคะ น่ารักมากเลย
โอ้จริงๆนะเมื่อกี้นี้ไม่เห็นเลยจริงๆนะครับ
โอ้ยชายพีดูสิคะกลมกลืนกับธรรมชาติมหัศจรรย์มากๆเลยเนาะ
ไม่เห็นเลยจริงๆใช่ใช่ใช่นั่นสิครับผม
อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรูปร่างเหมือนกันที่จะเห็นว่าตัวเขาจะแบน
ว้าว
แล้วก็จะเคลื่อนที่ช้าเพราะฉะนั้นการเลียนแบบตัวเองให้เหมือนใบไม้
อ๋อ
เกาะกับพืชอาหารที่เขากินอยู่เป็นประจำนะคะก็จะเป็นการป้องกันตัวเองไม่ให้เป็นที่สังเกตได้อีกทางหนึ่ง
ว้าว น่ารักมากเล
ตั้งแต่เอาออกมาเกาะมือนี่คือไม่เดินไปไหนเลย
ย ไม่เดินไปไหนจริงๆค่ะ
ใช่ครับผมไม่ไปไหนจริงๆครับผม
อยู่ที่เดียวตรงนี้ที่เดิม
อยู่ที่เดียวเลย
แสดงว่า
ค่ะ
ตั๊กแตนแบบนี้นี่เขาบินได้ไหมครับเนี่ย
บินได้ค่ะแต่ตัวที่บินจะเป็นตัวผู้
อ๋
โอ
ค่ะ
้
อ
ตัวเมียเขาจะเกาะอยู่นิ่งๆค่ะแล้วก็ไม่ไปไหนจะเกาะกินแต่ใบไม้อย่างเดียวเลย
ที่ไอจับเนี่ยน่าจะเป็นตัวเมียใช่ไหมล่ะคะ
ถูกต้องค่ะเก่งมากเลยค่ะ
นี้ได้ด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
ถ้าดูตามสรีระเขาจะเห็นว่าตัวเมียค่อนข้างจะป้านและแบนค่ะถ้าเขาไปบินต้านลมอย่างเงี้ยมันจะเป็นพื้นที่เขาจะโต้ลมทำให้การบินเคลื่อนที่ไปไหนแล้วลำบาก
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ใช่เขาก็เลยจะไม่บินไปไหน
เดี๋ยวขอส่งน้องนะคะกลับคืนให้กับพี่ไม้ทอค่ะ คุณผู้ชมคะไอกับชายพีเนี่ยเริ่มสนุกแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะน้องๆเนี่ยมากันเยอะเลย
ไปแล้วครับผมเนี่ยผมยังอยากรู้นะในเนี้ยมีอะไรอีก
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกหนึ่งชนิดนะคะซึ่งเป็นตัวไฮไลท์ของโดมเราเลยนะคะ
โอ้ไฮไลท์เลยค่ะคุณผู้ชมจับตาดูให้ดีๆนะคะ
ค่ะ
ไหน
คือตัวนี้ค่ะ
ฮะ
เฮ้ยเหมือนดอกไม้เลยอะค่ะพี่ไม้ทอ
โอ้มองข้ามไปแล้ว <laughs> ใช่ค่ะตัวนี้เราจะเรียกว่าตั๊กแตนตำข้าวกล้วยไม้ค่ะ
ตั๊กแตนตำข้าวกล้วยไม้ค่ะคุณผู้ช
ใช่แล้วดูเฮ้ยดูแล้วเหมือนจริงๆนะเหมือน
ม
ค่ะ
ดอกกล้วยไม้เลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะกำลังตำข้าวอยู่เลย
ตัวเล็ก
อันนี้จะเห็นนะคะถ้ามองไปที่ขา ทั้งสี่ข้างนะคะก็จะเห็นว่ามันจะมีลักษณะคล้ายๆกลีบเหมือนกล้วยไม้ค่ะ
อ๋อ
ซึ่งเขาเนี่ยจะใช้รูปร่างในการพรางตัวแบบนี้ไปเกาะกระดอกไม้เพื่อที่เขาจะจับพวกผึ้งหรือผีเสื้อที่บินมาผสมพันธุ์ดอกไม้ค่ะกินเป็นอาหาร
โอ้ถ้าไปอยู่กับกล้วยไม้นะคะพี่ไม้โทหนูว่ามันแทบมองไม่ออกเลยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะก็จะกลมกลืนมากตรงนี้จะเป็นกลุ่มของแมลงที่กินเนื้อเป็นอาหารนะคะค่อนข้างจะดุร้ายใช่ค่ะ
กินเนื้อ เขากินเนื้ออะไรเป็นอาหารนะคะ
ถ้าเป็นวัยเด็กๆอย่างเงี้ยค่ะเราจะให้เป็นลูกแมลงสาบ
อ๋อ
หลายๆท่านอาจจะกลัวแมลงสาบ
หน้า
ลูกแมลงสาบค่ะคุณผู้ชม
หน้า
แต่ดูจากตาเปล่าอย่างนี้น้องตัวจิ๊ดนิดแล้วก็น่ารักมากๆเลยค่ะคุณ
จิ๊ดเดียวเอง
ใช่ค่ะ
ผู้ชม
ต่อไปเราจะมาเริ่มจุดของสิ่งมีชีวิตเครือญาติค่ะที่วิวัฒนาการร่วมกันมากับแมลงค่ะ
นั่นก็คือแมงมุม
ใช่ค่ะตอนนี้ที่เห็นทั้ง3ชนิดจะเป็นแมงมุมทารันทูล่านะคะ
โอ้โห
จะเห็นได้ว่าตัว
โอ้ชื่อทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย
เขาจะใหญ่มากเลยค่ะแล้วก็ทั่วทั้งตัวจะมีขน
บิ๊กบั้มมากเลยค่ะคุณผู้ช
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
ม
ครับผม
อย่างตู้นี้นะคะเขากำลังเห็นที่เขากำลังเดินไต่ขอบตู้เนี่ยค่ะคือเขากำลังทอใย
ค่ะ อ๋อ
ค่ะทอใยสร้างใยขึ้นภายในตู้เลี้ยงค่ะ
โอ้ยนี่ไงคะเส้นใยเล็กๆน้อยๆพวกนี้เขาทอเองเลยโอ
อันนี้คือ้ที่เขาสร้างใยในตู้เนี่ยคือเป็นการสร้างบ้านเหรอครับหรือว่าเขากำลังเตรียมอะไรสักอย่างหรือเปล่าครับ
เหมือนเป็นการสร้างอาณาเขตในการออกหากินนะคะเพราะว่าเขาจะใช้การสั่นสะเทือนของเส้นใยของเขาค่ะในการจับแมลงกินเป็นอาหาร
แล้วแบบนี้เนี่ยมีพิษไหมคะ
เขามีพิษค่ะ
โอ
เพราะฉะนั้น้ถ้าเราไปเจอในตามธรรมชาติเราอย่าไปยุ่งกับเขาดีกว่า
ห้ามยุ่งเด็ดขาดเลยนะคะคุณผู้ชม
ใช่ ต่อไปเราจะพาไปชมห้องพิพิธภัณฑ์นะคะซึ่งเราเก็บรวบรวม แมลงที่เป็นลักษณะแบบตัวอย่างแห้งไว้นะคะ
ว้าวนี่คือผีเสื้อเรืองแสงเหรอคะพี่ไมโท
อันนี้จะเป็นผีเสื้อมอร์โฟค่ะตัวนี้จะเป็นผีเสื้อจากต่างประเทศค่ะ
โอ้
อันนี้จะเห็นว่าเกล็ดปีกของเขาค่ะจะมีการเหลือบแสง
ย ใช่ค่ะ
ไปมาจะออกเป็นลักษณะสีฟ้าสีม่วงสลับกันไปแล้วแต่เฉดที่มีแสงตกกระทบลงบนปีกเขาอะค่ะ
ค่ะถิ่นกำเนิดเขาเนี่ยอยู่ประเทศอะไรคะพี่ไมโท
อยู่อเมริกาค่ะ
ว้าว
ท่านผู้อำนวยการครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตสอบถามว่าที่เนี่ยเปิดปิดเป็นยังไงบ้างครับเนี่ย
ครับโดยปกติแล้วนะครับถ้าเป็นในสถานการณ์ที่ปกตินะครับเราจะเปิดนะครับ
ค่ะ
วันที่เราเปิดรับ การเข้ามาเยี่ยมชมเนี่ยในลักษณะที่เป็นกลุ่มใหญ่เนี่ยเราจะเปิดวันอังคารถึงวันพฤหัสนะครับ
อืม
สำหรับวันจันทร์ กับวันศุกร์เนี่ยเราหยุดเพื่อที่จะให้นักวิจัยของเราเนี่ยได้ทำงานวิจัยนะครับส่วนวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราก็เปิด
อืม
walk in ให้ผู้ที่สนใจเนี่ยเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับ ทั้งในส่วนของ อาคารเรือนกระจกนะครับที่แสดงพันธุ์พืช
ครับ
นะครับ แล้วก็ในส่วนของเรือนกระจกที่ จัดแสดงแมลงนะครับ ที่
ค่ะ
เราสองคนได้เข้าไปเยี่ยมชมมาแล้วนะครับ
ค่ะเห็นมีตึกมากมายหลากหลายเลยค่ะอยากให้ท่านผู้อำนวยการนะคะแนะนำอธิบายเกี่ยวกับแต่ละตึกมีความสำคัญอย่างไรบ้างคะ
ครับก็จริงๆแล้วสถานีวิจัย Lam Takong ของเราเนี่ยภารกิจหลักนะครับ เราทำงานวิจัยนะครับทำงานวิจัยทางด้านการเกษตรนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการ เพาะปลูกพืชนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พืชที่เป็นพืชเศรษฐกิจนะครับ พืชที่เป็นพืชผักพื้นบ้านพืชพื้นเมืองและโดยเฉพาะ พืชพื้นเมืองในแถบของจังหวัดนครราชสีมานะครับ
ครับก็ สำหรับช่วงเวลาที่เรามีนะครับ ก็อาจจะมีเพียงเท่านี้แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ ที่สถานีวิจัย Lam Takong ของเราก็มีพืชอีกหลายชนิดนะครับ ที่อยู่ในเรือนกระจก แล้วก็อยู่ในบริเวณแปลง ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านที่สนใจ ให้เข้ามาเที่ยวชม แล้วก็มาเรียนรู้จากสิ่งที่พบในธรรมชาติ แล้วก็สิ่งที่พบในโรงเรือนจริง ๆ ด้วยตาของท่านเองนะครับ ขอเรียนเชิญครับผม
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะที่นี่นะคะ สถานีวิจัย Lam Takong ค่ะ ยังมีพันไม้นานาชนิดนะคะ ให้คุณผู้ชมนะคะ ได้เข้ามาสัมผัสและก็เห็นของจริงด้วยตาตัวเองใช่ไหมคะใช่พี่
ใช่แล้วครับผมสำหรับใครที่สนใจอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ที่ Facebook Fanpage สถานีวิจัย Lam Takong นั่นเองครับ
สำหรับวันนี้นะคะ รายการเที่ยวสุขใจไป Lam Takong
Mission Complete เราสองคนต้องลาไปก่อนแล้วครับผม บ๊ายบาย